ยินดีต้อนรับ ท่านคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ เพื่อขอเลื่อนเงินเดือนครั้งที่หนึ่งของนายวราวิทย์ กิติวุฒิโรจน์ ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนหนองปิงบุ่งบกวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขตหนึ่ง ข้อมูลทั่วไปของโรงเรียนหนองปิงบุ่งบกวิทยา โรงเรียนหนองปิงบุ่งบกวิทยา ตั้งอยู่ที่หมู่หก บ้านหนองปิง ตำบลโคกม่วง อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขตหนึ่ง โรงเรียนหนองปิงบุ่งบกวิทยา เป็นโรงเรียนขยายโอกาส มีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบห้า คน รายงานผลการปฏิบัติงานในรอบ หก เดือนที่ผ่านมา ตั้งแต่เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงปัจจุบัน มิติที่หนึ่ง ด้านการพัฒนาองค์กร โรงเรียนหนองปิงบุ่งบกวิทยา มีแผนการบริหารจัดการสถานศึกษา เพื่อพัฒนาองค์กรให้ดียิ่งขึ้น มีการศึกษาสภาพและวิเคราะห์ปัญหาผู้เรียน โรงเรียน ชุมชน เพื่อนำมากำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ กลยุทธ์ โครงการ และกิจกรรม อันเป็นแนวทางในการพัฒนาการศึกษา ให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษา ตอบสนองจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ และนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา หนองบัวลำพูเขตหนึ่ง ในทุกๆด้าน หนึ่ง มีมาตรการความปลอดภัยในสถานศึกษา สอง ห้องน้ำสะอาดน่าใช้ สาม ห้องเรียนปูพื้นกระเบื้องใหม่ สี่ ปรับพื้นเทคอนกรีต ห้า ต่อเติมหน้าอาคารเรียน หก ไฟส่องสว่างเวลากลางคืน และ เจ็ด แผนเผชิญเหตุร้าย มิติที่สอง ด้านการพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนมีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย มีมาตรฐานสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ในการปฏิบัติการสอน ครูผู้สอนมีการเตรียมจัดการเรียนรู้ โดยการวิเคราะห์ผู้เรียน และออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้อย่างเหมาะสม ทั้งยังส่งเสริมสนับสนุนให้มีการพัฒนาหรือนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการเรียนการสอน ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด มีการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยผ่านกระบวนการ พี แอล ซี จัดรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบร่วมมือ เพื่อพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียน และการคิดวิเคราะห์ ผลลัพธ์ที่ได้ หนึ่ง โรงเรียนได้ส่งตัวแทนนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาหนองบัวลำพูเขตหนึ่ง ทั้งหมด สิบห้า รายการ ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ สอง รายการ ได้แก่ หนึ่ง การประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ ประเภทบูรณาการความรู้ในคณิตศาสตร์ไปประยุกต์ใช้ ระดับชั้น มัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม และการจัดสวนถาดแบบชื้น ระดับชั้น มัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม นอกจากนี้ยังได้รับรางวัลเหรียญทอง ห้า รายการ รางวัลเหรียญเงิน สี่ รายการ รางวัลเหรียญทองแดง หนึ่ง รายการ และรางวัลเข้าร่วมกิจกรรม สาม รายการ สอง นักเรียนระดับชั้นอนุบาล มีพัฒนาการทั้ง สี่ ด้าน โดยใช้ แอล ซี ดี Tablet มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ผลปรากฏว่ามีพัฒนาการที่ยอดเยี่ยม สาม โรงเรียนมีการพัฒนาผู้เรียนด้านคุณธรรมจริยธรรม ให้สมกับเป็นโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ สิบ ล่าสุดได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาระดับดาวดวงที่หนึ่ง สี่ โรงเรียนได้รับรางวัลประเภทผลงานดีเด่นระดับทองในการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับหน่วยงานต้นสังกัด ห้า โรงเรียนมีพัฒนาการสมวัยด้านกีฬา มีการแข่งขันกีฬาศูนย์เครือข่าย พัฒนาคุณภาพการศึกษาโนนสังสาม ครั้งที่ สิบสอง มีการแข่งขันกีฬา สาม ชนิด ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ สอง รายการ ประกอบไปด้วย เซปักตะกร้อ ประเภทชาย และฟุตบอล ประเภทหญิง นอกจากนี้ยังมีการแข่งขันกีฬาขยายโอกาส อำเภอโนนสัง ในการแข่งขัน สี่ ชนิดกีฬา และได้รับรางวัลชนะเลิศ สอง รายการ ประกอบไปด้วย เซปักตะกร้อประเภทชาย และเปตอง ประเภทหญิง มิติที่ สาม ด้านการพัฒนาครูและบุคลากร มีการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ด้วยการส่งเข้ารับการฝึกอบรม และร่วมกิจกรรมทางด้านต่างๆ เพื่อนำมาสู่การพัฒนาการเรียนการสอน ส่งผลให้เกิดคุณงามความดี ดังต่อไปนี้ หนึ่ง รางวัล ยอดเพชรดีศรีสพปหนองบัวลำพูเขตหนึ่ง จำนวนสองท่าน ได้แก่ นางสุพรรณีราชแวง และนางสาววชิราพรข้าภูเขียว สอง รางวัล ครูดีศรีโนนสัง จำนวนสองท่าน ได้แก่ นางสาวนงเยาวกองลี และนางสาวเบญญาภาโพธีศรี สาม ได้เข้ารับการอบรมผู้กำกับลูกเสือ ระดับ เอ แอล ที ซี จำนวน สาม ท่าน หนึ่ง นางสาวธนมาศสุภรัตนกูล สอง นางสาววาทินีนามโส สาม นายฉัตรเมธีพรหมมหาชัย สี่ บุคลากรตำแหน่ง บุคลากรด้านคณิตศาสตร์ สอบรับการบรรจุข้าราชการครู เป็นครูผู้ช่วย คือ นางสาวธนมาศสุภรัตนกูล และ ห้า ได้รับการเลื่อนวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ จำนวนสองท่าน หนึ่ง นายอนันต์พิตคุ และนางสาวสุภาพรบุตรจำนง มิติที่สี่ ด้านการพัฒนางาน มีการกระจายอำนาจการบริหาร และการจัดการศึกษาออกเป็นสี่ฝ่ายด้วยกัน ดังนี้ หนึ่ง ฝ่ายบริหารงานวิชาการ มีการประชุมวางแผนเพื่อส่งเสริมสนับสนุนในการจัดทำเอกสารต่างๆ เช่น หลักสูตรสถานศึกษา การจัดทำแผนการเรียนรู้ การประยุกต์ใช้สื่อ หกสิบ พรรษา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี การประยุกต์ใช้สื่อ ดี แอล ไอ ที ปรับปรุงระบบทะเบียนวัดและประเมินผล ให้เป็นการประเมินผลด้วยโปรแกรมที่ทันสมัย การประกันคุณภาพภายในโรงเรียน การรับบริจาคทุนการศึกษา ระบบประกันสมส สอง ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ มีการจัดทำบัญชี รายรับรายจ่ายงบประมาณ ส่งภาษี และจัดซื้อครุภัณฑ์ พัสดุ ให้เป็นปัจจุบัน ถูกต้องตามระเบียบ ข้อบังคับ และรายงาน ต่อคณะกรรมการสถานศึกษา สาม ฝ่ายบริหารงานบุคคล และกิจการนักเรียน มีการวางแผนอัตรากำลังในสถานศึกษา ส่งเสริมพัฒนาการผู้เรียนให้ดียิ่งขึ้น ด้วยโครงการและกิจกรรมที่เหมาะสมกับช่วงวัย มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนครบร้อยเปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรทางการศึกษา ด้วยการตรวจเยี่ยมสร้างขวัญและกำลังใจอย่างต่อเนื่อง เน้นให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ปฏิบัติตนตามมาตรฐานจริยธรรมของข้าราชการ มีวินัย ครองตน ครองคน และครองงาน สี่ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป ส่งเสริมการพัฒนาผู้เรียนด้วยการปรับปรุงภูมิทัศน์ในโรงเรียนอย่างเหมาะสม กับการจัดการเรียนการสอน โดยให้เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับ ดำเนินการช่วยเหลือนักเรียน สร้างเครือข่ายผู้ปกครอง สร้างโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา